วันนี้ผมผมเป็นใครผม เกมเมอร์นะครับ วันนี้เราจะมาตามล่า Entity หกศูนย์หกไม่ไม่ไม่ตีสี่นะครับวันนี้ไม่ใช่ ตี ตีสี่อะไรที่ไหนแต่ผม จะมาทำคลิปเล่นๆเดี๋ยวผมขอสร้างเซิร์ฟก่อน โอเคก็เซิร์ฟเวอร์ประมาณนี้นะครับแล้วซีก็พ่อตาย Entity สี่ พ่อมึงฮีมิน พ่อมึงเออนะ
บุยบุยบุย
โอเคแล้วก็มาอีกครั้งนะครับแล้วก็จะมาเล่นกับน้อง น้อง
มึงอัดคลิปเหรอ
น้องฟูฟวยนะเขาชื่อว่าน้องคุควยนะครับ ก็ อย่าลืมติดตามช่องเอ่อ
ซีด
อาทิตย์เกมเมอร์ด้วยนะครับ
ซีด ซีดอะไร
ซีดพ่องตายอินเตอร์ตี้ ไม่พ่อฮีใหญ่ นั่นแหละ
พ่อ Entity มีหีเหรอ
เนี่ย ใช
Entity ที
่
เอ็ม ซี นะ
ก็ใช่ไงอินเตอร์ตี้ซีซี
ทำไมมึงไม่ปรับแมปเกิดมาบางที่ก็น่าจะมีกล่องดับทำไมวะ
ไม่เอาอ่ะ
มันจะโชคดี ใช่ไหม
อันนี้ก็ไม่ใช่เวลาตีสี่แค่พวกเราจะมา ดูว่ามันมีจริงเปล่านะ ขอทำไว้ก่อนนะ เพื่อ พะพะ part สอง เพื่อ part สองมันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้แปลกๆนะ
ก็เป็นได้ ฟ้าผ่าเป็นสีแดงเฮ้อ
<laughs> ตรงไหนมีเออตรงนั้นน่ะมีภูเขา แต่มันเป็นภูเขาที่เหี้ย เออแป๊บนึงผมขอตัดไม้ก่อนไปตัดตัดต้นไม้อะ
โอเควันนี้เราก็จะมาเล่นมาครับ Seed Entity นะไม่ใช่ตีสี่นะ
ก็
ต้องเข้าใจผม
ธรรมธรรมดา ก็
อย่าลืมไปกดติดตามแอปเกมเมอร์ไม่ต้องไปกดติดตามลิสาเพราะมันเขียนตีผม
<laughs> ใช่กันตีนผมด้วย
วันนี้ ผมจะไม่เปิดหน้านะ นะ
เกมเมอร์ ผมก็ยังไม่เปิดหน้าเมื่อถึงร้อยไลค์เอ้ยร้อย sub ร้อย
เนี่ยร้อยซับ
คนติดตามยี่สิบหกแต่ไลค์มันโคตรน้อยฮะ
ใช่ก็อย่าลืมทืบไป
ใช่
ดันไปให้ถึงแค่ยี่สิบหกไลค์
ถ้า ถ้าสามสามไลค์นะถ้าสามไลค์ สามไลค์นะครับก็จะทำต่อนะ ทำต่อ
เออผมก็สั่งไลค์ดีกว่า
ถึงสามไลค์นะครับก็จะจะทำ part สองเลยนะ ขอแค่สามไลค์นะ
ถ้า part สองเสร็จอยากให้ทำ part สามก็สามไลค์ เอ้ยสี่ไลค์สี่ไลค์นะ
เหมือนเดิม อาสี่ไลค์ถ้าไม่ถึงก็ไม่ทำอะถ้าไม่ถึงก็ไม่ทำเลยฮะ
สี่ไลค์ เออ มันจะถึงยากขนาดนั้นเลย
นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอตัดคลิปก่อนนะก็มากันอีกทีนะ
ขนาดไลค์มี
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 เหล็กเหล็ก
เดี๋ยวผมขุด นะ
ผมขอ ฆ่าพริกพริกหมูก่อนนะครับพริกควยหมู หมูควยควยหมู
กูได้เนื้อแค่สี่อัน part นี้เราจะไม่เสกโกงเสกของอะไรทั้งนั้น
ครับ ไม่โกงนะ
แต่เราจะสร้างบ้านกากา
โตมาเราจะไม่โกง เอาบ้านดีๆดิอือ เออ
ชอบขุดหลุมศพ entity อ่ะ
ก็ขุดไว้เผื่อไงไอ้หนู
ก็ไม่สร้างหลุมศพเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงตรงไหนมีภูเขาบ้างเอออยู่นั่นไงทิศมา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะครับเดี๋ยวกูจะฆ่าวัวครับลามะไอ้ครับอันนั้นของลามะ
ทิศมาตามเรา
ลามะก็อยู่ที่นี่นะ
เอ้ยลามาเอ้ย ลามาหรือเปล่าไปดูใกล้ๆเลย
บายบายเจ้าลามะเพื่อนรัก
นี่มันคือม้า นี่คือม้าม้าที่รูปงาม ว้าวว้าวเฮ้ย
ช่วงนี้รู้สึกเหมือนเห็นไม้กางเขนบ่อยว่ะ
มาเซล ไปเร็วที่มาตามเราเร็ว
เฮ้ยภูเขาภูเขาหิมะ
ภูเขาแล้ว
สวัสดีเอนเดอร์แมว แมวแมว นั่นมันม้านี่
นะ นะครับ
เราไปฆ่าวัวก่อน เราจะขี่
แวะมาตามเราก่อนดิ
เรา ไม่เอา เราจะขี่นั้นเราจะ ครับที่ขี่ลามะ
เตอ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  เราต้องขึ้นภูเขาก่อน
เอ้ากูเหล็ก แป๊บหนึ่งนะผม ชอบมีโฆษณามาให้ผมดู แป๊บหนึ่งโอเคมาในเกม
แป๊บนึงนะครับขอคราฟก่อน ครับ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 แล้วก็คราฟแล้วก็คราฟแค่นี้ก็พอ
อ้าวกูจะตก
ไปเลย
เออแหลกเวลา กดตกครับ
ไปหนึ่ง
มันขุดหินทำไมกูได้หิน
ขึ้นไปก่อนดิขึ้นน่ะ ขึ้นภูเขา
ไงต้องการอีกหนึ่งอันเองเนื้อวัว
ไอสัตว์ ก็คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบก็ขออภัย
เจที่ขี่นี่มันทำยังไงนะ ไม่ใช่นี้นะเว้ยไม่ใช่นี้นะเว้ยไม่ใช่ชุดเกาะไม้ที่ขี่ครับที่ขี่ นี่ก็มีคำหยาบ อืม โปรดใช้วิจารณญาณ
ตรงนี้นะ
การรับชม ด้วยนะ เราไปดูวิธีครับของบัตหนึ่ง
ตรงนี้ มาตรงนี้
นี่เจความลับที่เขายังไม่เปิดเผยพวกเราดูว่ามีวิธีครับของ
ตรงนี้ ก็น่าจะตรงนี้แหละ
อื
เออตรงนี้แหละมาดู
ม นี่มันครับยังไง
โอ้โหมีลายเยอะมากเลย เราก็จะขุดตรงนี้ก่อนนะ ขุดหลุมไอ้ตี้ก่อนนะ คุณหลุมเอตตี้อะนะ ทำไม
จะเรียนรู้
รู้สึกคำดงขึ้นมา
ใคร
เฮ้ยไม่ไม่ไม่
ที่อะไรไม่รู้
เรียนบูธก็ยังคายอีก ขี่ไรผู้ไม่ได้รู้ อุตส่าห์เชตังมาซื้อดนตรีดี เติม ก็ยังคายคุณหินก่อน เราจะทำเหมือนพี่สกายเล็กซี่ channel แล้วก็พี่หนึ่งคุง channel
อืม
หนึ่งควย channel นะแล้วก็สกายเล็กซี channel
มึงเอาไปลงทีแม่ง
<laughs>
ที่เขามาด่าช่องมึงรัวๆเลย
สกายและควย channel นะ ที่เขาน่าจะไม่เห็น
ไม่เห็นทำอะไรไหม ยังไม่ดีเห็นมึงสวย
สวยโอ้สวยเลยสัส
เห็นมึงสวยเลย กูกูบอกว่ามึงสวยที่สุดในกทม
ก็สักประมาณเท่านี้ กองทัพหมา
รู้ได้ไง โอ้ยเจ๊แม่งกทมอ่ะรู้ได้ไง
เนี่ยเราก็จะเอาไม้กางเขนไปเป็นดิน
อะไร
ที่ตรงนี้
ไม่รู้
แล้วที่จริงอ่ะเออที่จริงมันต้องแกะตรงนี้
เจ ไอ้ที่ขี่ อะไรนะที่มันเป็นเหมือน มันต้องใช้อะไรครับ
ใช้พ่อของคาประเทศ
ไปดูวิธีค้ามรกตดีกว่า
คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายก็ขอไปกันด้วยเพราะว่าผมปวดมืออ่ะ
นี่ก็คือวิธีค้ามรกต เออกูกดไม่ได้
มรกตแต่กดไม่ได้นะครับ เราก็จะมาอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เออตอนนี้แปดนาทีแล้วที่อะไร ก็ขุดถ่านก่อน สร้างบ้านกันดี
ทีอะไร
สร้างบ้านอะ กินเนื้อหมู กิน ขี่ไลท์ผมไม่ได้ดู
แป๊บนึงเจที่ขี่นะมันทำยังไง
ดูดีดูดีคนเหมือนไม้กางเขนอะ ไม้กางเขน
ที่ขี่หมูมันทำยังไงอะเจ เอ้ยไม้กางเขน อะเจที่ขี่หมูทำยังไง
เฮ้ยแกะแกะสีม่วง
ที่ขี่หมูต้องทำยังไงอะ
ไม่รู้ไม่ต้องรู้ไปเถอะไม่ต้องรู้ ไม่ต้องรู้นะไม่ต้องรู้อะ แป๊บหนึ่งที่ค้าอยู่ตรงนู้น ดูดิเฮ้อ แล้วเราก็จะทำแบบเล่นๆเราก็แบบ
สูงอะกูไม่กล้าลงเลย
ทำแบบเล่นๆนั่นแหละ
กูกลัวความสูงกูเป็นเกย์ใช่
ผมคิดว่ามันจะเล่นๆนะ ดูดิ
สแน็คแจ็คหอมกรอบๆชอบทุกคน
เฮ้อ นะ ก็ตรงนี้ก็กดตกคาปุ๊บนะคนแหลก เนาะ
แหลก
แหลกจนคำโด่งเฮ้อ
แหลก โดนค่ะ
คำโด่งคำดี ดิกดิกแปลว่าอะไรฮะดิกดิกอะ
ไม่รู้
โอ้โคตรจบอะ มันเป็น มึงอยู่ปออะไรนี่
อืมภาษา
อยู่ปอยู่ปออะไรมึงอยู่ปออะไร ดิกมึงยังไม่รู้อะแพ้เด็กอนุบาล ดิกก็แปลว่าควยไงสัส
แต่ว่า เชี่ยเลย
โอ้โหผมต้องขึ้นไปอีกสูงกว่านี้
H E E แปลว่าอะไร
เอ ดี อี แปลว่าพ่อมึงไง
ไอ้เหี้ยพ่อกูชื่อ เราไปเล่นภูเขาโอ้ใกล้จะพระอาทิตย์ตกดินแล้ว เราไปดูลามะเราก่อน
นะ ตรงนี้แป๊บนึง
เชือกมันต้องทำยังไงอะเจเชือก
อ้อเจ็บใครตีกู
วิธีครับเชือกต้องทำยังไงวะ
ก็เอาไปยึดแม่มึง ไปยึดแม่มึงแล้วก็เฮ้ยไม่กล้าเขียนไม่กล้าเขียนเฮ้ยตกใจตัวเองหลอนตัวเองไงสัส
เชือกมันกางเขนมึงสร้างใช่ไหม
ใช่สร้างหมดเลย
เนี่ยเจเนี่ยดินที่มันเป็นดินข้างบนเนี่ยเจมึงสร้าง โคตรเหมือนจริงเลยเจมึงสร้าง ใช่ไหม
มั้ง
มึงเอาดินมาสร้างไม้กางเขนข้างบนลอยฟ้า
อ่ะ
กูคิดว่ามึงสร้างจริงๆจริง
โอ้เชื่อ เออเดี๋ยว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 มือกูเป็นเชี่ยอะไรเนี่ย
เอ้ยเจเจเจมันขุดเอง
เออมันเป็นดีละ ไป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 
ไม่เอากูจะดูวิธีครับเชือก
แบบคลิปหน้าก็อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นเยอะมากแต่คลิปนี้ก็
กูกลัวไอ้ entity ทำลามะกูตายว่ะ
โอ้โหแม่งซอมบี้เกิดไอ้สัส หนีกัน
ซอมบี้
หนีก่อนหนีก่อนลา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 
ถ้ากูตายฝากลูกเมียกูด้วยสิ
ไม่ฟัง อะไรวะเนี่ย รีวิว skill มินานามิ นั่นแหละ
อืมไงแมงมุมขาด
อะไรวะ G I N ด้วยเฮียอะไรวะ ไม่รู้จักเฮียอะไรเลย โอ้
วิธีครับเชือกต้องใช้อะไรอ่ะ
ปวด ปวดมือไปหมดแล้วเนี่ย ปวดหีไปหมดแล้วเนี่ย เออปวดหีไปหมดแล้วเนี่ยอยากกินหมูอ่ะ หมูเล็กแมว
โอเคเจเดี๋ยวมึงอย่าไปล่าลามะกู
โอ้ creeper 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 โอ้
เดี๋ยวกูวิ่งไปหาลามะแป๊บนึง
นี่มีซอมบี้ตุยตุยตุย เออ ซอมบี้ตุยตุยกูนี้ เรื่องใหญ่ละ
หาภัยสงคราม
เฮ้ยระวังมันตามที่ใดตัวเนี้ย
แมงมุมอ่ะ โอ้สมัยด็อกกี้ลามะกูแม่มด
โอ้โห เชี่ยจะตายแล้ว
โอ้โหกูหลอนเพราะแม่มด
ทิศมีอาหารเปล่าทิศมีอาหารเปล่า
ขอเดิน ไม่มีกูจะตายแล้ว
ละมาใครวะเนี่ย
โอ้ลามะกูเจ๊แม่มดอ่ะมันจะฆ่ากูใต้น้ำแล้ว
ทีที
เจ๊กูจะใกล้ตายแล้วเจ๊เอ้แม่มดมึงตายพ่อมีตาย
ระวังระวัง
กูไม่ตายเจ๊กูยังหายใจยังไม่ตายกูยังหายใจยังยืนมาไม่เจ๊อย่างนี้วะ
ที่ไม่ได้กูสะดุดไปทีมึง เรื่องนี้นี้เกิดขึ้นในอเมริกา คุณทิศได้ตาย
ยังไม่ตายเจ๊กูรอด
เดี๋ยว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 จะทำให้มันหลอนกว่านี้ จะทำให้มันหลอน
ทำไมดินมันขุดยากจังวะ
ยิ่ง สอง สองเท่าก็มันอยู่ในน้ำไง
กูอยู่ เออ กูใกล้ตายเพราะดินอ่ะ
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยไม่ไม่ใช่อะไร ผมผมไม่สังเกตอะไรเลย ตอนตั้งแต่เริ่มมา ผมสังเกตแต่อะไรวะ สังเกตแต่ entity นั่นแหละมันไม่มาสักที คิดว่าแน่สิที่แท้กูโปกไอ้ห่า กูโปกไอ้เหี้ยกูโปกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยซอมบี้
ตัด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  ซอมบี้ได้ฆ่าแอบกับมึง
มีโอกาสผมจะหันผีให้ดู
โอ้โห creeper ตามหลังตัดตัดตัด
เอาเพื่อกูตาย
creeper อย่ามาเลยอย่ามาอย่ามาอย่ามาโอ้กูผลักอย่างไม่
ลาวากูอะ นั่นไงของกู เก็บก่อนเก็บก่อน
มีอาหารไหมเนี่ยต้องการอาหารมากเลยตอนนี้
ของที่รัก เจมึงเสกเชือกมาให้กูหน่อย
ไม่
กูจำชื่อ
คลิปนี้เราจะไม่เสกอะไร
มึงได้
มึงเข้าใจเปล่าคลิปนี้ไม่เสกอะไรเลย
ฮะ อะไร
อย่าเสกอะไร
เจ
ไม่หนึ่งนะตอนนี้ก็มืดแล้ว
ฮะ ครับ
แป๊บแป๊บแป๊บ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ต้องทักหรอก
ที่อยู่ไหนวะ โอเค
ไอ้เหี้ยกูตายเพราะซอมบี้อีกแล้ว เชี่ย creeper ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย creeper
โคตรแม่ไอ้เหี้ยนั่นไงซอมบี้ตัวที่ฆ่ากูกูชอบเกิดที่นี่
สัตว์ทำไมซอมบี้เกิดเยอะจังวะเกิดเยอะพอสมควรนะ
หมาแล้วเดกูเก็บของกู
ไอ้สัตว์
ยอเก็บ
เอ้ยอย่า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 โอ้โหดาบจะพังแล้ว ดาบจะพังแล้ว
ด่ากูเหมือนกัน
โอเค
โคตรแม่
เออตรงเนี้ยไม้กางเขน ไอ้สัตว์ skeleton ไอ้เหี้ย
มัน skeleton แล้วด่ากูละไอ้เจ๊
โอ้โหไม่มีไม่มีกูไม่ได้เก็บ
ไอ้เหี้ย
skeleton อย่ามายิงก
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน
ู ไปตีมันไปตีมันไปตีโอ้ยกู
กูจะตายแล้วไอ้สัส อยู่ตรงไหนอยากอยู่ที่ไหนมันต้องไป
สะดุด
ไอ้ถึง
จะตายก่อนมึงอาทิตย์
เธอนี้ว่าฉัน ฉัน ฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
ที่เราให้เนื้อวัวป่ะ
มาดิ
แล้วหนังวัวพ่อตาย
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความ
เอาไป สองเรามีสองอัน
แมงมุมเป็นมิตรอะเจแมงมุมเป็นมิตร ไม่ต้องไปฆ่ามันลูบหัวหน่อย
เออ ไปไปเอ้ยพ่อมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูลูบหัวผิดวิธีสัตว์
เอ้ย ไปเราขอขุดไปก่อนว่ามันจะมีอะไรจริงป่ะ น่าจะนะเราจะ เราน่าจะลบหลู่มันเกินไป เอ้ยสัตว์พ่อมึงอะที่เปิดไม่งั้นพ่อมึงตาย มันไม่มีอะไร ที่ลงมาตามเราดิ
แล้วมึงจะขุดกูทำไมถ้ากูลงไปแล้วมึงจะแล้วมึงจะขึ้นมาได้ไหมถ้ากู
ไม่มันก็ขุดอีกทางอ่ะอีกทางป้าง
มันจะขุดได้แต่มึงก็อ๋อกูรู้แล้ว
มันไม่เจออะไรเลย ไม่เจออะไรเลยนะ โอ้อุ้ยลาวาอู้ลาวาไอสัตว์ลาวาไอ้เหี้ย แล้วก็เจอนี่ด้วย
มึงเจอถ้ำไหม มึงเจอเหล็กเหรอ
เชี่ยลาวาไอสัตว์ กูคิดว่าจะตกไปแล้ว
นี่ซอมบี้อ่ะ นี่ไม่มีซอมบี้ตกลงมา
โอ้ ไม่มาวะ เจอทีนะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย น่าจะไม่เจอ
โอเคกูตกไปกับมึงแล้ว แล้วกูก็รอดแล้ว ไอ้เจ๊อย่าพึ่งไอ้เจ๊อย่าพึ่ง
ที่ขึ้นเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยเจ๊
<laughs> บ๊ายบายพวก
เหี้ย
<laughs>
กูตายแป๊บแอะ แม่งขุดอีกสามคน เพื่อน พวกกูต้องทนอย่างนี้ อังขึ้นไปเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว กูไม่อยากอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูช่วยมึงเอง
กูไม่อยากอยู่คนเดียวเจ
มาแล้วกูช่วยมึงเอง
ชีวิตมันต้องเดินตามอ๋อคือวันนี้เอง
กูช่วยมึงอ่ะเนี่ย ช่วยกันอะช่วยกัน
ตายเพื่อน
ร่วมแรงร่วมใจชักว่าวทุกคน ให้เต็มเปียก
โอ้เจเจอถ่านด้วยเอาไหม
ขูดเองดิเชี่ย
กูไม่มี pickaxe pickaxe กูเป็น pickaxe ไม้ กูขุดทีเดียว pickaxe กูพังอ่ะ เดี๋ยวกูเอาอะไรนะถ่านไว้ให้ โอ้โคตรมืดเลย มืดมากเจ
สำหรับทีนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรนะ
กูเจอลาวากูตายแน่เจ
นี่น่าจะไม่มีอะไร สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใคร ให้ด้วยนะครับไปละ ไปเหี้ยเลยไปละ